สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับไก่อีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากินส้มตำคือเก่าจ้าพี่น้องส้มตำเมนูตำ <laughs> ตำอีกแล้วก็บรรยากาศฝนตกจ้าทุกคน <laughs> ไก่จะมีนี่เลยข้าวเหนียว แล้วก็เนื้อแดดเดียวทอดจ้ะทุกคน เนื้อแดดเดียวทอด ไก่ก็บ่ได้เอาตากแดดดอกจ้ะไก่เอาอบใส่เตา อบใส่เตา เพราะว่าอยู่นี่บ่มีแดดพี่น้อง ข้างนอกก็จะมีแต่ น้ำแข็ง ตอนนี้น้ำแข็งก็ละลายหมดแล้ว มีแต่ฝนตกละจ้ะทุกคน คุณนะโอ้ยเนื้อทอดมามาจ้ะมาแซ่บๆนำกัน บ่เอามาใส่หมดดอก ผักก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเหลือจากไก่กินนั่นกับขนมจีนเมื่อวานเนี่ย เห็นบ่เนาะ ตำส้มตำใส่มะกอกเพียโอ้ยน้ำลายไหล <laughs> ซิมมะกอกก่อน โอ้ สาใจ มากมากเลยพี่น้องมะกอก ข้าวเหนียวร้อนๆ นึ่งแล้วใหม่ๆผลบ่ทันได้เมียนได้เก็บอยู่ เนี่ย ครับ หอม เนื้อทอดพี่น้อง อาหารบ้านๆเขา เนื้อแดดเดียวทอด เมนูดึงหูออกจากพาข้าวด้วยนะ <laughs> พุ้นนะ เนื้อ ติดเอ็นเด้อพี่น้องติดมัน กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเข้ากันครับ แล้วติดเอ็นแล้วเลยหยาบ หาอันบ่ติดเอ็นมากินก่อน อันติดเอ็นถ้าไว้จะไปเสี่ยงกินพี่น้อง ฝนจะตกดีดี มะกอก อยู่บ้านเฮาหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ นั่งผิงไฟแล้วก็ปิ้ง ปิ้งเนื้อแดดเดียว ยามหน้าหนาว นั่งผิงไฟยามมื้อเช้า ได้ข้าวเหนียวผู้ละปั้น <laughs> ก่อนไปโรงเรียน มีความสุขได้แบบนั้นพี่น้อง <laughs> เสียงลูกไก่ไอ บ่ได้ไปโรงเรียน ลองบ่โต บ่ลองบ่โตฮ้อนดอก ลองไอ ก็เลยบ่ให้ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน ถ้าไปเล่นหนาวๆ ข้างนอกก็ย้านแบบเป็นไข้มาน่ะ จากที่เป็นหน่อยก็ย้านเป็นหลายน่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ให้ไป ป้าป้าเพิ่นกำลังไปซื้อยาแก้ไอมาให้ ไก่บ่ได้ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลย <laughs> เฝ้าลูก แต่ออดไปผู้เดียว ร้านเอเชียก็บ่ได้ไป ดีที่มีบักหุ่งเก่าอยู่ <laughs> อยู่ต่างประเทศบักหุ่งหน่วยหนึ่งตำได้สามเที่ยพู้นเด้พี่น้องนะ มื้อนี้บ่ค่อยหนาว 1 องศา เพราะว่าฝนตก ฝนตกถ้าบ่ลมก็บ่หนาว ถ้าฝนตกถ้าลมเนี่ย โอ้ย คักกว่าไอ้หิมะตกพี่น้อง หนาว ปกติหิมะตกนี่บ่หนาวส่ำลม บางเที่ยไอ้ 0 องศาหรือ -1 น่ะ หิมะก็ตกแล้ว แต่ว่าถ้ามีลมเนี่ย โอ้ย ถ้ามีลมเนี่ยหนาวสุดยอด เด็กน้อยไข้หลาย ครูก็ไข้ ปกติน้องพาวลิน่านี่น้อยเด้สิไข้ ผู้อื่นเขาไข้หมดแล้ว เจ้าของมาไข้นำก้นหมู่ <laughs> ไปโรงเรียน เหลือนักเรียนอยู่สองคน นอกนั้นไข้หมด <laughs> ครูประจำชั้นก็ไข้ <laughs> ครูอื่นมาแทน <laughs> อากาศเปลี่ยน อาทิตย์ที่แล้วหนาว หิมะตก ลบ 11 12 องศา 13 องศา อาทิตย์นี้ฝนตก สิบ่ให้ไข้แรงได้อากาศ นี่แหละเขาว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย <laughs> กินกะเหี่ย ไอคุงๆ เลย แนวครูบ้านอันนี้พี่น้อง หนาวก็พาเด็กน้อยไปเล่น ตากฝนตากแดดตากหิมะ ถ้าแม่นเด็กน้อยบ้านนั้นเนี่ย อันเป็นคือหนาวบ่เป็นนี่แหละ ถ้าฮอดมื้อสิไปย่างเที่ยวก็ต้องไป ฝนตก หิมะตกก็ต้องไป สิเตรียมเสื้อกันฝอกันฝนให้ สิบ่ให้เด็กน้อยไข้ได้จั่งใด <laughs> บ้านเฮาถ้าฝนตก แม่นเล่นอยู่ข้างนอกนี่ ครูก็พาแล่นเข้าฮ่ม อันนี้ เอ้า พาเข้าป่าเข้าดงไป เอ้ย หาย่างไส้กรอกฮอทดอกไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ห่างแท้ลูกไก่เปียกมันย้อนมาจ้ะ ติดเอ็นและหยาบ แต่แซ่บๆ เด้ มันเป็นเนื้อเศษต้มแซ่บแหมพี่น้อง ก็ยังมากินจั่งซี้ล่ะ กับแกล้ม <laughs> สั่งเอา สั่งไว้ แต่ละเป็น 10 โล ไก่เห็นแม่เดือนกินนั่นผ้าขี้ริ้วแหมพี่น้อง 30 กีบลวกแหม แต่ละอยาก บ่มีเด้ ต้องสั่ง สั่งเอา จั่งได้กิน ประเทศนอร์เวย์บ่มีขาย พวก มีแต่ตับ แต่บ่มีพวกไอ้ 30 กีบ พวกผ้าขี้ริ้วนั่นแหม ไก่มักตั๊ว ไก่มักเอามายำ เอามายำ เอามาตำกินนั่นกับบักหุ่งบักกอนี่แหละพี่น้อง แซ่บ ของมักไก่เด้ ผ้าขี้ริ้ว สั่งเอา งวดหนึ่งสั่งมา 10 โล หมดแล้ว เวลาเฮาต้มแซ่บเนาะ ก็เอามาใส่ หางจากก็มาลวกจิ้ม <laughs> ไว้ก่อน ถืกน้ำตำบักหุ่งแล้ว เดี๋ยวเราสิบ่แซ่บ เดี๋ยวสิกินอีกพี่น้อง พอละ แซ่บ เมนู เมนูดึงหูออกจากพาข้าว <laughs> คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆ ของช่องแม่ไก่พาแซ่บ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย ฝนก็ตก ครึ้มก็ครึ้ม อากาศแบบนี้ไก่บ่อยากออกไปไสตั๊ว ออกไปไสก็บ่ได้ดอก บ่เป็นตาไป บ่มีหม่องไปนำหั่นล่ะ <laughs> บ่คือบ้านเฮาเด้